สบายดีนะสบายดีทักไปดีีนะวนตั้งใจเอายุลูกเบียวช่อย้าเลยลูกช่ย้าเด้อ่าชูชูอ่างานนี่ชูย้าอนีเ้ยงอ่ายขดย้าเลูกกวจะเห็นลูกนี่ตัวอ่อนสองอานตัวอ่อนสองอานเด้อูไมูการทูการจะกินสุดใจเลยไหนตัวอ่อนเนาะ ง<ด>ายลูก,ก,ลกยากจะกินบ่เออมันบ่นถูกระยามานัอานอะไรใสปะลูกใชลูกสบายดีลูกสบายดีเล็นได้บังอ้ายอ่ะงอเนะห็ดง่ญ่เลยิ่มิ่มบ่เห็ดล้วกินข้องปรดจะละ่ะเเชยเอาตัวนี้มาให้เจ้าตลอดไปบัวเอาตัวอื่นด้ออื่นมาเจาบวกิน กินบมเป็นอืมค mm. no. ุดนว่าห้องน้ำแล้วไปแล้วลงเลยลเลยสามตชีันองชีแซ็บเถอะนะชีมือแลดีวันมาหาเจ้าวัน้อง

คือนองทรงน้าศัามาจากบัวนาววะ่ะบัวนาววะลมพัดแม่แม่เ้ิดตูตไปมาน้าจะตกห,าหา่ะ ับถัวเลยมาพี่มาพี่มามา,มาใหญ่แล้วลืมไปเป็นลืมน้องบุญชูมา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 พี่มาพี่พี่ขนอมอน่นพี่มามากินตัวออนพี่มา อย่างง้อย่างนี้หาว่าไม่ให้ตู้แดงยังนอนเอาขาลงมาชี้หใหยเปิ่งมันเหลือใช่ไหมกให้แม่ตู้กินนาีทีไม่ตู้กินเลเด้อนแม่เออขหมูมันเออ พี่ว right. uh. ันเออกินคอยพวกเข้าใจภาษาจะไหนจะหนีป่ะลูกจะหนีป่ได้กินทุกอย่างกินทุกอย่างที่ฟังน่ะมันแขกนะเถอันนะะมันแขกงจกินได้ปะฮะกินเตออนปารองข้าว้อ กินกินต่ออ่อนเดี๋ยวพี่นะต่ออ่อนเดี๋ยวพี่นะกินตะ่อนะอ่อนเะดี๋ยวพี่อ่ะ